บัดบัดนี้วันที่31เดือน5พุทธศักราช2568วันที่31คืนที่31ที่ข้าพเจ้าในปฏิพันธ์ปียะคณะเสด็จถวายเสด็จสัตย์สหายพระสุภะพระยาลมณ์ละมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเาระยาบูชาแต่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอเจริญพระเจ้าจงไว้วมีสติรื่นใดวิชาวิธีกระจอยถลาราชจะละได้บุญเสด็จในบทสัญญาด้วยด้วยเทอ บทที่1บทกาพระรตนาแต่และห้างสมาสัมุทโธภควาภูธังสกวันตังอภิวานีสวาขาตโตภควาตาโมธรรมังนามาซามีสุปฏิปนันโนภควาโตซาวะกะสร้งโคสร้งคังนามามี บทที่สองบทูชาข้าพเทวีนันอาละแห่งสมาสะบุโถสุตีลาปริที่พุทโธพุณีหิทัลลมาโลธานีปารมีหิจะให้ทีสติกายวิชีวังอาหารพุทธังธรรมะสังฆสารสนังคัตโตปูเชมีรัตนะัตยังธรรมะจาระจารามีโสดินาบทที่สามบทโวดชุมนูนเทวดาสมาปัญจาวาลีโสดะขจตโตเทวดาสัทธรรมมุริราชสัจสนตุสัะขโมกขะทานาเทกาเมตุลเิกิริทเกระตุเถจะในิกเกวิมานี ยิเป็นัดเทศุารับมีตรู้นะครัเห็นในงไงฮวัตถูกสิเทเภูมาจจะุเทวัชนะทเาวิสเมยยาคานับนาคาดิทันตัสสกียัยงมีวาราวันจนาสารทโวเมสนันโต ธรรมสวัสดกาโรยามพันตาธรรมสวรสกาโรยัมพันตาธรรมสวรสกาโรยามพันตาบทที่สี่บทสวดสุขภาคณาการลโมตสสะภวะตนะครับโตสมารมัสานะโมตสสะภวตน้โตสมามุัสานโมตสาะภวตน้โตสมารมัสานบทที่หบทสวดไปสนานธรรมะปัตหคุถังสากชามีธรรมะสนานกชามีสร้างทางสนาักฉามีตุติยมปีบุทังสนานกชามีตุติยมปีธรรมะสัากชามีตุตยสร้างทางสาชามีตติยมปีบุทังสนากชามีตติยำปีธรรมะสนานกชามีตติยมปีสรทางสรณนก ข้ามีบทที่หกบทส่วนสัจย์จากกิริยาคถานทีมีสรัดังอัญญางปุฑโทมีสรัดังวรังอินเตนัจจวัชเชนาศติมีขกงตูสัมปทานทีมีสรัดังอัญญางธรรมโมมีสรัดังวรังอินเตนัจจวัชเชนาศติมีขกงตูสัมปทานทีมีสรัดังอัญญางสังโฆมีสรัดังวรังอินเตนัจจวัชเชนาศติมีขกงตูสัมปทาบทที่เจ็ดบทส่วนสีลัตนะปนามคาถาพุทธทาง,ทางพุทธังนะเมรตัตตะปูตาสาลีละจิตตังธรรมังนะ นะเมรัตะนาปูตาวิสุทธิสารางสาังนะเมรตะนาภูตสุสีรัติภีเอตังนะเมติรัตะนาะตะนัตานายะวะหังสัมมาสัมโมสาวิสาลิตวัตถุวิเศษสูตังทันโยยายุตะพระภูนะโยคะวะ สัาวตังอสูมิตาย,ยมัมหีปีตเทวะยะถาติสเถเทกังวิตาติตาเนสัมมะสัภพเวนะโลเกกทาติจาติเลนจากาตุตรตังทำพีละยาวิสยาอตติทุธาสัทถังวินญูหิปันทิสาชานเนหิวิชัญยะรูปังโลกรรมปิเกหีติกันทันจุ ปะรับปะาิาีาณเกสันติสุขุวิธิตังทุนก,กายะอุตายะนาเมหิเยวะชนะตาญาสูวิสุตตปีสามุตมนนะปัสตังมานัสสิสุทธะปัสสาทะทานางปุญญติกานะมะสามุตตามะปุญละปูมังทุกขาปะมุตตันละมุขขสารนางคาตานางปูชาละเขสสารามังอภิปูเนลยยาง นิพพานาสัตติกิริยายุตะศา,าสนานิสายยถาสามมาจิตเลสะมะละโสนานิสกิริยาจาสาภูมีอาถาสุสเนหุตัสเวะมียังตาเนหิจาปิสาราน,าานังฆะมะมียะเมวะสัมมาตาาสา,า,า,ามาจิตสังสีละตสามลาสามลังฆะตามหาลัดตินทิวังฆนะเนสุนามัสสามมาลา ภูเทมะจาปิสาสตาสูปัสสนาติตาสัทธานุปปัีจาริยาสัทธาลาตาจารุเนะตัตขาสุกัสเตนละสุขีภาเวมูริเจนะตัสสาจาสาธัทาปิสุวัตีโหตูโยเจขาธรรมวินยามีปะมาณภูโตโลกุตลาภิสตมะโยนิเยโตสุโคตรลังตัดโสปันนิสายะจะยายะอายามปีโหตุวัตถุใจ เยบาลิกิตโตสุปปะศาทกาโลบทที่แปดนะมาตรการสิทธิคาถาโยตัปุมาโมหะคานาปักรโตสามังวะพุทโธสุปทัสโตวิมุตโตมาราสัตปปะสาวิณีโมกายันโตปาเบสิเกมังชนาญาพีเดย์ยังพุทธังวันลตังศีลาสานามีโลกัสสปาพันจาวินายัจะวินายกัญจาตเตชะสะเตชัยาสิทธิโหตุสัพภันตรายาจวินาเมนตุธรรมโมทโชโยวิยะตัสสาสาทู ราชเศสีโลกัสสาวิสุดที่มาคานิยานิโกธรรมาถาวะธรรมะฐารัสสะทาลีสตาวะโหสติกาโลสุจินโนธรรมาวาลันตังศีลาสานามามีโมหะปะทาลังอุปาสันตธาหังตัเตชะาเตชะยาสิทธิโนตูสัพันตลายจาวินาเสมโตสัพันสัตธรรมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสาปาปูปากิเลชเตตาสันโตสยะสัติ นิโยชาโกจะสบาขาตัดทำมังวิทิตังกาโลตีสังฆังวะลันตังสีลาซานามามีพุทธานุพุทธังสามารถศิลาถีติงะเตชะสเตยยาสิทธิโหตุสัพพันตาลายยาจวีน่าเมนตูบทที่เก้าบทสวดน้าโมการอัฐากขัตานหาโมอะระหตโตสัมมาสัมพุทธตสาวะมหิสิโนน้าโมตามะธมสาสวาคาตัดจัสเวเซวะเตนิธานโมมหาสังัสสาปีวิสุทธสีลาถิทิโนหน้โมโอมาตายรัทธศาตร ลตันตนาณตายาสาสะสสทุก,กังนะมงโมโหมะกัตกัตกาติตัสตัสสาวัติยาสปีนาะโมการลปภาเวนาวิกาชันตุปัทวานะโมกาลาุภาเวนาสุวัตถิโหตุสัพพทานะโมกาลาัสเตเชนะาวิธีมาหิโหมิเตชาวา